ครับกลับเข้าสู่รายการ Doctor Smith แล้วนะครับ แน่นอนยังอยู่กับน้องฝนสนันทชัดอยู่นะครับ
ค่ะ
เราคุยกันเรื่องกรามขากรรไกรเนาะและแน่นอนวันนี้น้องฝนนะครับได้ทำแบบทดสอบคร่าวๆของเราไปแล้วนะครับมีอยู่ สิบ ข้อด้วยกัน แต่ตัวพี่โอเองเนี่ยนะคงจะไม่สามารถไขข้อข้องใจน้องฝนได้อย่างถ่องแท้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์พเด็จครับ สวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีครับสวัสดี
ค่
ับ
ครับผม
ะ
ฝากน้องคนหนึ่งด้วยละกันนะครับวันนี้ทำแบบทดสอบมาแล้วนะครับ
ได้ครับ
เออ
เป็นไงครับ เตรียมพร้อมเลยอยู่บนเตียงทำฟันแบบนี้
<laughs> เตรียมใจแล้วค่ะ
นะแต่ก่อนอื่นเรามีการบ้านที่เราไปทำกันมาแล้วครับอาจารย์สิบข้อด้วยกันครับ
ครับ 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 ครับผมเอ่อจากแบบทดสอบอันเนี้ยนะฮะเป็นแบบทดสอบที่เราไว้ใช้สกรีนโดยคร่าวๆ
ครับ อ่
ว่าใค
ค่ะ
า
รเนี่ยจะเข้าข่ายเข้าข่ายที่จะเป็นโรคกระดูกข้อต่อขากรรไกร
ครับ อืม
ผิดปกติ
ครับ
นะครับถ้าดูตามเกณฑ์นี้ไม่ถึงฮะแล้วเราตั้ง criteria ไว้ประมาณว่าจะต้องมีความผิดปกติสักประมาณหกข้อ
หกข้อในสิบข้อถึงจะ
ในสิบข้อที่ถามไปเนี่ยนะ
เกินครึ่งอะ
ถือว่าสอบผ่านนะครับ
ถึงถึง ถึงจะเป็นนะฮะ
ผ่านว่าเป็นนะไม่ได้ดีนะแต่อันนี้ของน้องฝนนี่มีสี่ข้อเท่านั้นเอง
นะฮะ มีแค่สี่ข้อเท่านั้นเองยังไม่เข้าเกณฑ์คราวนี้อย่างนี้ฮะ
อ่า รอดไปนะครับ
ค่ะ
อยากจะเล่าให้ฟังถึงวิธีการตรวจว่าเราจะตรวจยังไงสมมติว่าน้องเขามีปัญหาเรื่อง
อืม ครับ อืม
ข้อต่อขากรรไกรเวลาอ้าปากหุบปากมีเสียงโดยเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะถามเราจะซักประวัติโดยละเอียดเลยนะฮะว่าที่บอกว่ามีเสียงเสียงยังไงเสียงคลิกเสียงทุบลงหน่อยเขาเรียกว่าเสียง
ค่ะ
popping เสร็จเราก็ทำการซักถามประวัติโดยรอบนะฮะเช่นก่อนจะเกิดเสียงไปทำอะไรมาบ้างไหมนะก่อนมีอาการเจ็บเคยไปทานอะไรที่เป็นแข็งๆเหนียวๆมาบ้างไหมนะครับได้รับการกระแทกอะไรหรือเปล่านั่นคือขั้นตอนที่หนึ่งลำดับถัดไปเอาผมฝากคุณหมอนะครับ
อืม อืม อ๋อได้เลยครับถึงขั้นตรวจแล้วนะครับ
ลำดับถัดไปเนี่ย อ่าเราทำการตรวจแล้ว
เออ
ครับ
นะฮะ
ซึ่งเราก็ใช้อุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับในการแงะฟันน้อง
เวลา
ไม่น่าใช่ค่ะ
ฝนอ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อเหรอไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีครับ
เราก็จะจะจะตรวจดูลักษณะความสมสมดุลของรูปหน้าเขาก่อน
อ๋อครับผม
ว่าโอเค รูปหน้าเขามีเบี้ยวไหมเนี่ยแล้วเราก็คอยสังเกตว่า
อ่า ครับ
เวลาเขาอ้าปากปากเนี่ยเขาเบี้ยวไปทางซ้ายเบี้ยวไปทางขวาหรือมีลักษณะของการแสดงถึงอ้าปากได้ไม่กว้างมากไหมอะไรเงี้ยนะฮะเป็นการสังเกตนะฮะพอพอถึงขั้นตอนการตรวจเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นคลำกล้ามเนื้อทีละมัดสมมติน้องเขาบอกเจ็บหน้าหูเราก็ต้องคลำตรงนี้เจ็บไหมนะฮะเปรียบเทียบกันซ้ายขวานะฮะ
อืม อ๋อ ครับ อืมอ๋อ ครับอ่าเดี๋ยวลองดูกันนิดนึงนะ ครับ อ๋อ อ่า ครับ
ด้านไหนเจ็บนะฮะกล้ามเนื้อมัดนี้เจ็บไหมมัดที่อยู่ตรงขมับนี้เจ็บไหมลำคอเจ็บไหมนะฮะค่อยๆตรวจมาทีละมัดอันนี้
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
เป็นการสาธิตโดยคร่าวๆนะฮะจากจากนั้นโอเคพอหมดขั้นตอนการตรวจนอก
โอ้ละเอียดมากเลย
ค่ะ
ปากแล้วเราเข้าไปตรวจในปาก
ครับ
นะครับตรวจในปากคือตรวจดูอะไรดูการสบฟันนะฮะ
อืม
ค่ะ
ดูฟันด้านไหนที่มันจะส่อให้เห็นถึงว่าเขาเคี้ยวไม่ได้ เขาเคี้ยวไม่ได้ด้านซ้ายเคี้ยวไม่ได้มาเคี้ยวด้านขวาด้านเดียวหรือว่าฟันหลังไม่มีเลยเอาฟันหน้ามาใช้บดเคี้ยวกันอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้
อืม อ๋อ ครับ อ๋อเราก็จะดูเห็นเลยนะครับ
เราเห็นเลยฮะเห็นเลยฮะแล้วก็จะมีเครื่องมือบางอย่างที่ใช้ในการตรวจเอ็กซเรย์
ครับ
อ่าจำเป็นต้องใช้เอ็กซเรย์หรือเปล่าเราก็ต้องส่งคนไข้ไปเอ็กซเรย์ดูนะฮะเอ็กซเรย์ก็มีหลายๆรูปแบบด้วยกัน
ครับ
ข้อมูลเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะมาประมวลร่วมกัน
ครับ
เพื่อเป็นข้อสรุปว่าคนไข้ที่เข้ามาหาเราด้วยการเจ็บปวดมีเสียงคลิกหน้าหูอ้าปากได้ไม่ขึ้นเนี่ยเขาเป็นอะไรกันแน่
อื
ก่อนที่จะวางแผนการรักษานะ
ม ครับ
ขอถามเพิ่มได้ไหมคะ
ครับผม
ครับ
แล้วอย่างฝนเนี่ยเคยจัดฟันมา มันแบบว่าจะเสี่ยงกว่าคนอื่นหรือเปล่าคะ เคยได้ยินว่าแบบคนจัดฟันแบบแก่ไปเรื่องแบบ ฟันหรือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับจัดฟันแล้วเราให้คงสภาพของการจัดฟันอันนั้นไว้สมมติคุณหมอก็สั่งให้ใส่รีเทนเนอร์นะฮะตอนนอนเราก็ต้องใส่นะ
อืม อืม ก็ต้องใส่นะใส่หรือเปล่าครับ
นะ
นั่นไงหลบสายตาทันทีเอาละแบบเนี้ยเรื่องยาวแล้วพี่ว่านะ
บางคืนค่ะ
เอาละครับได้ที่นั่งคุยกันแล้วนะครับถามต่อกันให้สะใจเลยนะครับ
ค่ะ คือหนูอยากรู้ว่าถ้าเกิดหนูเป็นข้อต่อขากรรไกรผิดปกติเนี่ยค่ะ
ครับ
จะมีอาการอะไรบ้างคะ
อืม
ครับก็จะมีอาการหลักๆอยู่ สองสาม เรื่อง
ครับ
หนึ่งมีอาการคลิกที่หน้าหูอาจจะอ้าแล้วคลิกหุบแล้วคลิกนะฮะ
ค่ะ
คลิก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 มีเสียง
อ้า หรือบางคนที่รุนแรงไปกว่านั้นคือมีเสียงกรอบแกรบคืออ้าแล้ว
โอ้โห
อืม
กรอบหุบกรอบอย่างนั้นคือคือรุนแรงละ
นี่มันน่าหวาดเสียวมากเลยนะมันมันกระดูกนะครับ
อ่ามันรุนแรงละ มันแสดงถึงความหยาบที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่มันไม่
ค่ะ
smooth แล้วในการเคลื่อนไหวข้อสองคือมีอาการเจ็บปวดอ่ะ
อืมค่ะ
ครับ
อาจจะเจ็บตรงตำแหน่งนี้โดยตรงนะฮะตำแหน่งของข้อต่อของบริเวณหูนะฮะคราวนี้ในส่วนที่มันมันส่งความเจ็บปวดออกไปได้เนี่ยเช่น
ตรงตรงนี้เลยหน้าหูเรานี่แหละ
ค่ะ
ขมับนะฮะแก้มภายในหลังหูตรงนี้หลังข้างหลังเนี่ยนะฮะภายในช่องลำคอหัวไหล่
ครับ ครับอ๋อ
นะไปถึงหลัง
โอ้โห
โอ้
อ่ะมันเป็นกล้ามเนื้อที่สัมพันธ์กันออกไปมันจะมีกล้ามเนื้อหลายๆมัดมาเกี่ยวโยงกันอยู่มันก็จะส่งความเจ็บปวดผ่านไปทางกล้ามเนื้อเหล่านั้นได้
ครับครับ อ๋อ
หรือกล้ามเนื้อเหล่านั้นทำให้เกิดปัญหาต่อข้อต่อขากรรไกรได้คือมันเป็นไปทางไปและกลับได้เหมือนกันแล้วเวลาเราเจ็บเนี่ยบางคนเจ็บไม่มากเจ็บ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ไม่มากแต่ไปเจ็บที่ไกลๆก็เลยไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อต่อขากรรไกรเช่น
อ๋อ
นั่งทำงานแล้วปวดหัวข้างนึงแค่นิดนึงก็นึกถึงเป็นเป็นเรื่องปวดหัวแต่ไม่นึกถึงว่าเป็นเรื่อง
ค่ะ อืม
ไปรักษากับคุณหมอระบบประสาทแทบ
เรื่องของข้อต่อขากรรไกร
ค่ะ
ตายนะครับ
ใช่ใช่จริงๆมันอยู่ตรงนี้เอง
บางที นี่นะ
อาการสำคัญอีกอันนึงก็คือ
ครับ
ค่ะ
อ้าปากอ้าไม่ได้คือเคยเคยอ้าปากกว้างอยู่วันนี้ตื่นเช้ามาอ้าไม่ได้อ้าแล้ว
อืม อืม อ่า
ค่ะ
ติดอ้าแล้วเริ่มเจ็บนะฮะหรือหุบไม่ได้อันนั้นเป็นมันดำเนินการของโรคไป
ครับ
ค่ะ
จนถึงขั้นนี้เรียกว่ามันใช้งานไม่ได้ละมันสูญเสียการทำงานไปแล้วมันอ้าไม่ได้หุบไม่ได้หรือหุบแล้วฟันหน้าชนแต่ฟันหลังลอยอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้ย
เพราะนั้นชัดเจน
หวาดเสียวมาก
แต่ว่าลักษณะที่ค้างออกมาจนจนอ้าปาก ไว้อย่างนั้นหุบไม่ได้เนี่ย
ครับ
เรามักจะเจอในคนสูงอายุ
ค่ะ
อืม
แล้วมักจะเป็นตอนหาว สาเหตุและปัจจัยก็คือว่า ข้อต่อเนี่ยมันมันเริ่มมีการเสื่อม
อื
เสื่อมละ
มครับ
มันยืดได้กว่าปกติแล้ว
อืม
ค่ะ
นะฮะพอมันยืดออกมามากๆมันก็จะมาขัด
ครับ
กับกระดูก ชิ้นหนึ่งที่อยู่หน้าหู ผมขออนุญาตให้ดูเป็น
อ่า
ค่ะ
ตัวอย่างนะครับ
ได้เลยครับ
นะครับ รูปนี้จะเห็นชัด สมมุติข้อต่อนี้เวลาเคลื่อนไหวนะฮะเวลาเคลื่อนไหวมันก็จะหมุนอยู่ในเบ้าเบ้ากระดูกนะฮะ
อืมที่เราเห็นขยับได้กิ๊กกักตรงนี้
ใช่เยื่อขยับได้นะฮะแต่คนที่มีปัญหาเนี่ย เนื้อเยื่อที่ยึดอยู่รอบๆเนี่ยมันจะยืด มันจะย้วยละ
ค่ะ
ข้อต่อตรงนี้ก็สามารถยืดหมุนออกมาได้มากกว่าปกติ
อื ม
แล้วก็หลุด
พอมันมากปุ๊บมันก็จะมาขัดกัน
อ๋อ
ข้อต่อตรงนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกขากรรไกรค้าง
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วถ้าเกิดเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะวิธีการรักษามีแบบกี่
นะครับผม
step คะ
สมมุติว่าโอเค เมื่อใครเป็นโรคขากรรไกรค้างเกิดขึ้นนะฮะอยู่ดีอ้าปากค้าวกึก
ค่ะ
อืม
แล้วค้าง สมมุติถ้าอยู่อยู่คนเดียว
แล้วเกิดเพื่อนเราอย่างเงี้ย
อ่าอยู่คนเดียว
ครับ
อันแรกเลยนะฮะ ที่มีคนชอบพูดกันบอกตบขากรรไกรเข้าไป
โอ้โห
ห้ามนะฮะ
ห้ามนะครับ
ห้ามห้ามเด็ดขาดเลยเพราะมันเป็นการทำร้ายตัวเองอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
อืม
อย่าตกใจเมื่อเกิดขากรรไกรค้างขึ้นเวลาเกิดขากรรไกรค้างเนี่ยคนไข้มักจะมีอาการปวดตึงของกล้ามเนื้อของขมับของข้างแก้มเนี่ย เวลาปวดตึงมากเอาน้ำอุ่นมาประคบก่อน
ค่ะ
อ๋อ
ให้กล้ามเนื้อมีการคลายตัวก่อน
ครับ
นะฮะแล้วเริ่มต้นจากการขยับกรามตัวเองนะ
อืม
ครับ
ฮะเอามือล้วงเข้าไปในปากขยับ ขยับนวดนวดไปนวดมา จังหวะที่มันขัดอยู่เนี่ยมันจะหลบเข้าไปหลบหัวพวกหัวข้อต่อขากรรไกรที่มันค้างเนี่ยมันหลบเข้าไปพอหลบเข้าไปข้างได้ปุ๊บอีกข้างก็จะกลับตามเข้ามาโดยอัตโนมัติ
อืม ครับ ครับ อัตโนมัติเลย
อ่าอันนี้คืออันที่หนึ่งสำหรับการการดูแลตัวเองในช่วงที่เกิดนะฮะโอเคถ้ายังไม่ได้สมมุติว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยมี
ครับ อืม
ค่ะ
ญาติพี่น้องมีลูกหลานคอยดูแลอยู่ด้วย วิธีการจัดการกับปัญหาตรงนี้นะฮะเราก็จะเอามือเนี่ยสอดเข้าไปในปากเอามือเนี่ยดันกันตรงตรงฟันกรามทั้งสอง
อืม
จากฟันกรามค่ะ
ข้าง นะฮะดันลงนะฮะ
อืม
ท่าที่เหมาะสมคือท่ายืน
ครับ
ท่ายืนนะฮะแล้วก็ใช้น้ำหนักตัวเนี่ยทิ้งลง แล้วก็ดันคางกลับไปข้างหลัง
หนูว่าไม่มีเพื่อนคนไหนยอมให้ทำแน่ๆเลยค่ะ
ทำต้องทำถึงเวลานั้นต้องทำไม่งั้นก็ต้องมาให้หมอทำ
<laughs> ถึงเวลานะ
ค่ะ
เหมือนกันวิธีการเดียวกัน
อืม ครับ หมอก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
การที่พอถอยเข้าไปปุ๊บอย่าเพิ่งดีใจว่ามันเข้าไปแล้วใจเย็นๆนะฮะเพราะกล้ามเนื้อเนี่ยมันพร้อมจะดีดตัวกลับมาทันทีพอถอยกลับไปปุ๊บประคองคางเขาไว้ก่อนประคองให้
ครับ อ๋อ
อ
อยู่นิ่งๆหืรือ
ม
อ่าตั้งสติก่อนใจเย็นๆนะครับ
เอาผ้าพันแผลเนี่ย มาพันรอบศีรษะพัน
ครับ
เพื่อ limit การเคลื่อนไหวของคาง
ฟิกซ์เอาไว้ก่อนนะครับ
พักไว้สักพักหนึ่งก่อนแล้วถึงจะคลายตัวออกนะครับสำหรับคนที่เป็นเยอะๆสมมุติว่าสัปดาห์หนึ่งเป็นสัก
อืม
สองครั้ง
โอ้โห
อ่า
แล้วเอาเข้าด้วยตัวเองไม่ได้ต้องพามาโรงพยาบาลอาจจะต้องพิจารณาในการผ่าตัดช่วยเหลือ
โอ้นะครับแปลว่าต้องมีอะไรที่ผิดปกติแล้วล่ะต้องจัดการ
อันนั้นจะยุ่งขึ้นละ ใช่มันเป็นที่โครงสร้างแล้วมันเป็นที่โครงสร้างแล้ว
ครับ
มันต้องแก้ไขที่โครงสร้างเพราะลำพังเอาเข้าไปอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วสาเหตุของข้อต่อขากรรไกรผิดปกติเนี่ยมาจากอะไรได้บ้างอะคะ
เยอะครับ
อืม
ลักษณะปัจจัยที่ทำให้เกิดเนี่ยมีเยอะมาก
ค่ะ
ผมแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกัน
ครับ
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ทำให้ข้อต่อพร้อมจะมีปัญหา
อืม
นะฮะเช่นข้อต่อมันเสื่อมอยู่ก่อน
ครับ
นะฮะข้อต่อมันเสื่อมอยู่ลักษณะโครงสร้างของกะโหลกศีรษะที่ผิดปกติ
อืม
อืม
การสบฟันที่ผิดปกติเยอะๆการเคี้ยวข้าวข้างเดียว
อืม
ทำไมเคี้ยวข้าวข้างเดียวนี้
เออไม่ดีนะ
ค่ะ
อ่าเคี้ยวข้าวข้างเดียวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้สมมติว่า ด้านซ้าย
ครับ
เรามีช่องห่างของฟันเคี้ยวแล้วเศษอาหารมันชอบติด
ค่ะ
อืม
เราก็เจ็บเราก็ไม่ยอมเคี้ยวเราโยกมาเคี้ยวทางด้านขวา
อ่า
ไม่เอาเจ็บฟันละเคี้ยวนี้ดีกว่าอย่างนี้
อ่าเคี้ยวด้านด้านขวาดีกว่าพอเคี้ยวด้านขวาด้านเดียวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวขากรรไกรเนี่ยมันสวิงขึ้นเราเคี้ยวด้านขวาขากรรไกรด้านซ้ายสวิงขึ้นกระแทกเนี้ยอยู่ทุกวัน
ค่ะ อืม
อืมครับ
อ่าเราไปสร้างภาระปัญหากับข้อข้อต่อขากรรไกรทางทางด้านซ้ายแล้วคราวนี้ข้อที่สองคือแรงกระทำที่มาทำต่อขากรรไกรที่ทำให้มันเกิดการบาดเจ็บขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นแบบแบบทันทีฉับพลันทันทีเช่นมีลูกเล็กๆวิ่งเดินเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะมาคุณแม่เขาเข้าไปโอบลูกก็วิ่งเข้ามาชนคางปึ้งเจ็บ
อ่า อุ้ยนะครับ
นะฮะหรือวันดีคืนดีมีคนหิ้วของอร่อยมาฝากเป็นปลาหมึกแห้งที่ปรุงสำเร็จที่เรา
อื
อ่าเราก็ท
มชอบไหมครับ
เคี้ยวกันสนุกเลย
านทาน
แหม
ค่ะ
ทานด้วยความเพลิดเพลิน
เคี้ยวกันมันเลยนะครับ
กว่าจะรู้ตัวหมดไปครึ่งถุงพร้อมอาการปวด
ค่ะ
ข้อที่สามข้อที่สาม
ครับ
ค่ะ
คือปัจจัยซ้ำเติมนะฮะ
มีซ้ำเติมด้วย
มีซ้ำเติมด้วยคือพอมันเป็นแล้วยังซ้ำเติมไม่ให้หายอีก
เดี๋ยวนะ มีทั้ง มีทั้งพร้อมให้เป็นนะ
ค่ะ
มีทั้งกระทะแรงกระทำมีซ้ำเติมด้วย
อ่า
ใช่
ทุกอย่างเลยค่ะ
อะไรมาซ้ำเติมอีกครับอาจารย์ครับ
เช่น เช่นท่านั่งท่ายืนที่ผิดปกตินานๆเกี่ยวครับเกี่ยวเกี่ยวตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าสมมติเรา
อ้าวเกี่ยวด้วยเหรอครับแบบนี้ ครับ
ค่ะ
เราทำนั่งทำงานไปแล้วเอาโทรศัพท์ไปหนีบหูแล้วก็นั่ง
โอ้อันนี้ท่าถนัดหลายคนเลย
อืม
นี่อ่า
แชทไปด้วย
เห
ใช่
คุยไปด้วย
รอ
กล้ามเนื้อมันถูกบิดจากแนวแกนกลางที่มันควรจะคงคงที่อยู่
ค่ะ
อืมครับ
นะ บางคนเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งไว้ที่ที่พุงเอาหมอนสองใบมารอนอนเล่น
ครับ
โอ้โห
โน้ตบุ๊กคอหักอยู่ใช่ขณะที่เราเล่นเนี่ยเรามีความเครียดเราก็กลับ
อ๋อคอเป็นอย่างนี้ อืม
เนี่ยเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ไอ้ปัจจัยเหล่านี้มันทำเป็นปัจจัยซ้ำเติม
อืม ค่ะ
อ๋อนี่ไง
ให้ภาวะที่มีการเจ็บปวดไม่หายสักที
งั้นเราต้องนั่งตัวตรง
นะ
ครับ
อืมแล้วถ้าเกิดฝนเป็นไม่ถึงขั้นผ่าตัดเนี่ยต้องรักษายังไงได้บ้างคะ
ครับผม
อืม
อย่างแรกเลยเราก็จะต้องดึงดึงปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคค่อยๆดึง
เออ ก็อย่าไปทำ
เปลี่ยน
ก็อย่าไปทำ
ซะสิใช่ไหม
พฤติกรรม
ใช่เปลี่ยนพฤติกรรมเขาซะ
นี่สำคัญมาก
เราต้องให้ความรู้กับคนไข้
อืม
ขั้นลำดับถัดไปคือการใช้ยาช่วย
ครับ
ค่ะ
นะฮะยาในกลุ่มนี้ที่เป็นพระเอกหลักๆก็คือเป็นยาแก้ปวด
อืม
นะยาแก้ปวดที่เหมาะสมมีหลายๆตัวเราก็ต้อง
อืม
ครับ
เลือกที่เหมาะสมให้กับคนไข้นอกจากยาแก้ปวดแล้วเนี่ยยังมีคลายยาคลายความเครียด
อื
ยาคลายกล้ามเนื้อ
ม ครับ
จะได้ไม่ต้องกัดฟัน
ใช่ใช่ในบางรายนี่เป็นอย่างนั้นยังมีมีโทนของกล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลานะฮะเราก็ต้องให้ยาคลายกล้ามเนื้อเพื่อเพื่อลดเพื่อลดอาการตึงตึงตัวของของกล้ามเนื้อนะฮะ
<chuckles> ก็เป็นปัจจัยนะบางคนที่เป็นมากๆครับ ครับ
โอเคนอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องของการรักษาโดยการใส่เครื่องมือเครื่องมือบางอย่างที่เรียกว่าสปรินต์
ครับ
นะฮะใส่ครอบลงไปใส่ครอบไปที่บนบนหน้าตัดฟันเพื่อให้การกัดสบเนี่ยสมดุล
อืม ครับ อืม
อืม
ไม่กระดกไป
ค่ะ
ครับ
มานะครับเรื่องของการรักษาในช่องปากเช่นการจัดฟันการบูรณะฟัน
อืม
เหล่านี้ประกอบกันทั้งหมด
อืม
อ่าอีกอันนึงก็คือการทำกายภาพบำบัด
อืม
ของข้อต่อขากรรไกรเช่นการใช้น้ำร้อนน้ำเย็น
ครับ
อื
อ๋อ
ม
อ่าการใช้ ultrasonic deep heat ก็คือ
ครับ
ค่ะ
เป็นการเป็นเครื่องเป็นเครื่องที่ส่งคลื่นความถี่เข้าไปเพื่อให้เกิดความร้อนขึ้นในชั้นที่มันลึกๆนะฮะ
อืม ครับ อืม
มันก็เป็นการบำบัดให้คนไข้คลายความเจ็บปวดลง
ซึ่งกล้ามเนื้อมันก็จะคลายลง
ใช่ใช่
นะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ครับที่เราต้องพิจารณาในการผ่าตัดเข้าไปรักษา
อ๋อในกรณีที่เรา เราเห็นชัดว่าหนึ่งเป็นเรื่องของโครงสร้างโครงสร้างผิดปกติเยอะๆแล้วไม่สามารถจะรักษาด้วยการเขาเรียกว่าโดยวิธีอนุรักษ์นะฮะโดยการ
อืม ครับ
conservative ได้ตัวอย่างเช่นเรื่องของปัญหาข้อต่อติด
ครับ
ข้อต่อติดกับกะโหลกศีรษะกระดูกระหว่าง
อ๋อขยับไม่ได้จนติดไปเลย
ขยับไม่ได้ติดเลยติดเลยหรือคนที่มีโครงสร้างของขากรรไกรอย่างเช่นขากรรไกรล่างเนี่ย
นะครับ
เล็ก ถอยไปข้างหลัง
อืม
นะฮะฟันล่างเนี่ยเล็กถอยไปข้างหลังเวลากัดฟันทุกครั้งเนี่ยต้องยืดคางออกมาข้างหน้าอ้าปาก
อ๋อ
อืมแล้วเคี้ยวไม่ได้เลย
มันเคี้ยวไม่ได้มัน
ก็ผิดตลอด
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้อง
ค่ะ
พวกนี้ต้องแก้นะครับ
ต้องทำการผ่าตัดรักษาช่วยละ
ค่ะแล้วถ้าเกิดอย่างคนที่รักสวยรักงามค่ะไปแบบไปทำอะไรกับกรามกับคางใช่ไหมคะ
อืม เออเราได้ยินบ่อยมากเลยเนาะ เกาหลีใช่ไหมที่เขาเอะอะทุบหน้ากันใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะแบบว่า อุ๊ย ใช่โอ้มันมันทำแล้วมันจะมีผลอะไรต่อการใช้ขากรรไกรเราไหมคะ
อืมมีไหมครับอาจารย์เห็นหลายๆคนไปตัดไปอะไรกันนะครับ
มันมันมันมีทั้งมี
ใช่ไหมคะ
และไม่มีมันมันมันมีมันมีการผ่าตัดหลายรูปแบบด้วยกันนะคุณหมอ
ครับ อืม ครับอืม
สมมติเพียงแต่เหลากราม
ค่ะ
อืม
เหลาคือตัดมุมกรามตรงนี้นะ
คือ ขูดกระดูกออกเนี่ยเหรอคะ
<laughs> เออเหลามุมออกอย่างนี้นะครับ
อ่าเหลามุมออกนิดนึงนะฮะเหลามุมออกนิดนึงนะฮะอย่างนี้ไม่มีผลเพราะสภาพโครงสร้างหลักเนี่ยมันยัง
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่อเนื่องเป็นชิ้นเดียวกันอยู่อย่าง
มันยังอยู่
อ๋อ
นี้ไม่มีผลต่อข้อต่อขากรรไกร
ครับ
นะฮะแต่ว่าก็เคยมีนะฮะเคยมีกรณีที่ผ่าตัดมุมกราม
ครับ
ค่ะ
แต่รอยแตกของของการผ่าตัด
อา
ร้าวขึ้นไปถึง
ลึกขึ้นไปข้างใน
มากเกินไปนั่นเอง
ร้าวขึ้นไปถึงข้อต่อ
โอ้โฮคงจะเจ็บปวดน่าดู
ไม่คุ้มเลยค่ะ
ข้อต่อหลุดหายไปหนึ่งจุดห้า
ครับ
เซนอย่างเงี้ยหายไปเลยนะ
อืมโอ้โฮ
หักหายไปเลย
ไม่ไม่ไม่น้อยนะคะ
เยอะฮะเราเคยเจอเคสอย่างนี้เราก็ทำการผ่าตัดแก้ไขให้สร้างกระดูกข้อต่อขากรรไกรขึ้นมาใหม่
ครับ อืม ก็เกิดขึ้นได้นะเป็นผลข้างเคียงจากการผ่าตัดนั่นเอง
เกิดขึ้นได้ ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขึ้นกับเทคนิค
ใช่ใช่เป็นอุบัติเหตุ
เนาะขึ้นกับ
เป็นอุบัติเหตุ
ความมากของผ่าการผ่าตัดด้วยอืม
ครับผม
ครับเป็นไงครับน้องฝนครับวันนี้ได้มาตรวจสุขภาพขากรรไกรนะกับรายการ Doctor Smith รู้สึกไงบ้างครับ
ดีเลยค่ะเพราะว่าแบบเหมือนฝนก็สงสัยแล้วก็คือไม่เคยรู้มาก่อนนะคะพอมาวันนี้อย่างน้อยฝนก็ปลอดภัยจากหนึ่งโรคแล้วค่ะ
อืม นะแน่เลยนะครับก็ฟังดูแล้วนะครับปัจจัยเสี่ยงที่ท่านอาจารย์ได้สอนไว้ก็อย่าลืมนำไปปรับตัวด้วยละกันนะครับเพราะหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราทำกันทั่วไปเนาะเช่นแบบเคี้ยวข้างเดียวนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่
หรือเคี้ยวอะไรเหนียวๆนะครับหรือว่านอนกัดฟันเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยที่หลายๆคนเนี่ยทำอยู่เสมอโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในอนาคตก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องฝนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
ครับผมสด
แต่ในช่วงหน้าครับท่านอาจารย์เผด็จยังอยู่กับเราครับเราตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านในช่วง Health Me ครับสักครู่เดียวครับ